สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะวิเคราะห์นะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความตึงเครียดความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับน่าสนใจมากนะเพราะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงเอามหาอำนาจนะครับเข้ามายุ่งเกี่ยวในดอกกลางได้นะครับแล้วก็ลุกลามบานปลายนะครับ วันนี้มาดูนะครับว่าอิหร่านกับการเงื้อง่าราคาแพงช้าเกินไปหรือไม่นะครับ ความอดทนอดกลั้นของอิหร่านต่อการถูกล่วงล้ำอธิปไตยโดยอิสราเอลในการลอบสังหารผู้นำฮามาสนะครับในกรุงเตหะราน ซึ่งกำลังมาเป็นแขกของรัฐบาลของอิหร่านนะครับในงานสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่าน จนเสียชีวิตนะครับ นะจนการล้างแค้นเนี่ยเขาเรียกว่าล่าช้านะต่ออิสราเอลนะครับเรียกว่าลากยาวนานเป็นเดือนเนี่ย จนหลายคนมองนะครับว่าอิหร่านเนี่ยช้าเกินไปหรือไม่ และมาถูกซ้ำนะครับด้วยการลอบสังหารหัวหน้าเฮซบอลเลาะห์นะครับในกรุงเบรุตนะครับจนเสียชีวิต ซึ่งเฮซบอลเลาะห์นะครับเป็นตัวแทนของอิหร่านในสงครามกับอิสราเอลนะจนดูเหมือนว่าอิหร่านนะครับกับการเงื้อง่าราคาแพงช้าเกินไปหรือไม่ จึงทำให้อิสราเอลนะครับอาจหาญทำการลอบสังหารผู้นำต่างๆนะครับของกลุ่มตัวแทนกลุ่มต่อต้านนะครับในอักษะนะของการต่อต้านตะวันออกกลางที่มีผู้หนุนหลังหลักนะที่สำคัญอย่างอิหร่าน จนมาเห็นปฏิบัติการนะครับคำมั่นสัญญา2นะครับการระดมยิงขีปนาวุธ181 ลูกใส่อิสราเอลในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับที่ภาพข่าวทั่วโลกนะครับมองเห็นการเจาะทะลุนะของไอออนโดมนะครับหรือว่าโดมเหล็กของอิสราเอลของบรรดาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับ เร็วเหนือเสียงยิ่งยวดที่พุ่ง นะครับ เข้าใส่นะบรรดาที่ตั้งฐานทัพนะของอิสราเอลนะครับ แล้วก็มีการขู่ซ้ำนะครับด้วยปฏิบัติการคำมั่นสัญญา3นะถ้าหากอิสราเอลเนี่ยนะครับคิดจะโจมตีล้างแค้นอิหร่านพูดง่ายคือไม่จบอิหร่านก็ไม่จบนะครับก็จะมี ปฏิบัติการรอบที่3นะคำมั่นสัญญา3ก็จะเจอหนักแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับนี่คือการขู่ของทางอิหร่านนะครับต่อทางอิสราเอล นะซึ่งก็ยังไม่ทราบนะครับอิสราเอลจะโจมตีอย่างไรที่ไหนบ้างนะครับและเมื่อไหร่ มันเป็นการหมดเวลาความอดทนอดกลั้นนะครับของอิหร่านกับการเงื้อง่าราคาแพง ช้าเกินไปแล้วนะครับ สำหรับอิหร่านนะนับจากนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับพวกเงื้อง่าราคาแพงของอิหร่านคือพร้อมชนนั่นเองนับจากนี้เนี่ยมีแต่ชนลูกเดียวหรือไม่นะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับถ้าอิสราเอลยังโจมตีอิหร่านจะเป็นอย่างไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ